สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับเราจะเรียนในบทที่ ห้า นะครับในเรื่องของกลไกไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ในบทนี้นะครับครูจะสอนแบ่งออกเป็น สอง part ด้วยกันนะครับ part แรกก็คือเราจะเรียนในเรื่องของกลไกนะครับ part ที่ สอง เราจะเรียนในเรื่องของไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับอ่ะเรามาดูนะครับในเรื่องของตัวกลไกไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์มันคืออะไรมีความสำคัญเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันของเรายังไงนะครับ อ่ะเรามาดูนะครับ สไลด์นี้นะครับครูได้ทำการ ยกตัวอย่างนะครับการที่อุปกรณ์หรือว่าเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยนักเรียนลองสังเกตดูนะครับเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับนักเรียนลองคิดดูว่าการที่เราประดิษฐ์สิ่งของหรือว่าประดิษฐ์เทคโนโลยีขึ้นมาใหม่ๆนะครับเราใช้พื้นฐานตัวไหนนะครับเป็นตัวพื้นฐานในการสร้างนะครับอย่างเช่นตัวอย่างที่ครูยกมาให้นักเรียนดู ห้า ตัวอย่างนี้นะครับอย่างเช่นดูรูปแรกนะครับ เป็นรถจักรยานนะครับนักเรียนลองคิดตามครูนะครับว่าตัวรถจักรยานกลไกส่วนไหนที่เกี่ยวกับ จักรยานตัวนี้นะครับมีกลไกอยู่ในส่วนไหนบ้างนะครับอย่างเช่นตัวลูกบิดประตูนะครับตัวลูกบิดประตูตัวนี้นะครับกลไกอยู่ในส่วนไหนนะครับนาฬิกาหรือว่าพัดลมหรือว่าตัวเปิดกระป๋องนะครับ ครูยังไม่เฉลยนะครับครูลองถามนักเรียนดูก่อนว่านักเรียนลองคิดตามว่ากลไกประกอบอยู่ในอุปกรณ์ที่ครูนำมาเนี่ยอยู่ส่วนไหนนะครับ ถ้านักเรียนมีความเข้าใจในการทำงานของระบบกลไกไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับนักเรียนก็จะสามารถที่จะ พัฒนาหรือว่าประยุกต์นะครับทำให้นักเรียนสามารถออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ได้อีกมากมายเลยนะครับ <coughs> เรามาดูว่าตัวกลไกนะครับหมายถึงอะไรนะครับในตัวกลไกนะครับหมายถึงส่วนของอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ส่งผ่านการเคลื่อนที่นะครับหรือว่าทำให้เกิดการเปลี่ยนตำแหน่งจากต้นทางไปยังปลายทางนะครับหรือว่าทำการเปลี่ยนทิศทางหรือว่าความเร็วนะครับในลักษณะของการเคลื่อนที่นะครับอันนี้คือความหมายของกลไกนะครับและอีกในหนึ่งก็คือสามารถที่จะผ่อนแรงนะครับทำให้เราทำงานได้มากขึ้นง่ายขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ กลไกนะครับก็จะอยู่ในสิ่งของเครื่องใช้เนี่ยนะครับจะต้องมีการควบคุมนะครับหรือว่าจะต้องมีการเขาเรียกว่ามีกลไกเป็นตัวควบคุมนะครับการทำงานของกลไกเหล่านั้นนะครับก็จะอาศัยอุปกรณ์หรือว่าชิ้นส่วนที่ทำให้เกิด การทำงานในลักษณะลักษณะต่างๆนะครับซึ่งอุปกรณ์แต่ละประเภทก็จะมีความแตกต่างกันไป นะครับ อ่ะกลไกแรกนะครับที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ คือกลไกล้อและเพลานะครับ <coughs> อย่างเช่นรูปตัวนี้นะครับครูให้นักเรียนดูนะครับ ก็จะมีเป็นทรงกระบอก นักเรียนลองสังเกตรูปตัวนี้นะครับ จะมีตัวทรงกระบอกนะครับ หมายเลขหนึ่งที่ครูเขียนนี้นะครับ คือตรงนี้เราเรียกว่าส่วนล้อนะครับ ส่วนหมายเลขสองที่ครูเขียนนี้ เราเรียกว่าส่วนเพลา <coughs> กลไกล้อและเพลานี้นะครับ นักเรียนถ้าล้อหมุนเพลาก็จะหมุนตามนะครับ หรืออีกอันนึงเพลาหมุนก็จะทำให้ล้อหมุนตามนะครับ ซึ่งตัวกลไกตัวนี้นะครับจะช่วยในการผ่อนแรงในการทำงานนะครับสองอันนี้จะติดกันนะครับ อันนี้ก็คือในลักษณะของกลไกล้อและเพลาง่ายๆนะครับอ่ะในกลไกล้อและเพลานะครับครูจะแบ่งออกเป็นสองอย่างนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือเราออกแรงหมุนล้อนะครับ เมื่อเราออกแรงหมุนล้อก็จะทำให้เพลาหมุนตาม ตัวอย่างที่ครูยกมาให้นักเรียนดูสองตัวอย่าง ตัวอย่างแรกก็คือกว้านตักน้ำนะครับ <coughs> ในตัวกว้านตักน้ำตัวเนี้ยนะครับ ก็คือเป็นการออกแรงหมุนล้อนะครับ เมื่อเราออกแรงหมุนล้อล้อของกว้านตักน้ำนะครับ จะทำให้ตัวเพลาหมุน เมื่อเพลาหมุนเสร็จแล้วก็จะส่งผลให้เชือกที่อยู่ติดกับเพลาเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงตามทิศทางการหมุนของล้อนะครับ ก็จะสามารถ <coughs> ประยุกต์เป็นกว้านตักน้ำได้นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวอย่างของลูกบิดประตูนี่แหละครับ ตัวลูกบิดประตูตัวนี้นะครับ เราก็ใช้กลไกการล็อกนะครับ ก็คือก็คือกลไกล้อและเพลานะครับ นักเรียนดูหมายเลขหนึ่งที่ครูเขียนนะครับ หมายเลขหนึ่งคือนี้นะครับ ก็คือล้อนะครับ ส่วนหมายเลขสองก็คือตัวแกนกลางข้างในที่เป็นแกนตัวนี้ครับ เราเรียกว่าเพลานะครับ ตัวนี้ก็หลักการทำงานเหมือนกันนะครับ เมื่อเมื่อเราหมุนล้อหรือว่าหมุนลูกบิดประตู ก็ทำให้เพลาหมุนตาม ทำให้ตัวเพลาตัวนี้ไปคลายหรือว่าไปล็อกลูกบิดประตูนั่นเอง ทำให้สามารถล็อกหรือว่าเปิดประตูได้นะครับ อันนี้คือข้อแรกนะครับ เราออกแรงหมุนล้อนะครับ ทำให้เพลาหมุนตามนะครับ มาดูอันที่สองนะครับ <coughs> อย่างที่สองก็คือเราออกแรงหมุนเพลานะครับทำให้ล้อหมุนตาม คือยังไงนะครับ อย่างเช่นครูยกตัวอย่างรถยนต์นะครับ ล้อรถยนต์ตัวนี้นะครับ อ่า ด้านหน้าตัวนี้คือเครื่องยนต์ใช่ไหมครับ เมื่อเครื่องยนต์ทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้า หรือว่าพลังงานเชื้อเพลิงน้ำมันอะไรก็ว่าไปนะครับ เรายังเราจะไม่พูดถึงส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ เราจะพูดถึงในลักษณะของส่วนที่เป็นการทำงานของกลไกล้อและเพลานะครับ เมื่อเครื่องยนต์ทำงานนะครับ เครื่องยนต์ก็จะทำให้ตัวเพลาหมุนนะครับ จะมีตัวมอเตอร์นะครับ ทำให้ตัวเพลาหมุนตัวนี้นะครับ นี่เพลาหมุนตัวนี้นะครับ เพลาหน้าเพลาหลัง นะครับ เมื่อเพลาหมุนนะครับทำให้ล้อรถยนต์หมุนตาม ก็เลยเกิดการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวทำตัวหมุนมาจากเพลาทำให้ล้อหมุนตาม ตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือตัวรถยนต์นี่แหละครับทำให้สามารถรถยนต์ขับเคลื่อนได้ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือตัวพัดลม ตัวอย่างเรื่องของพัดลมครูยกตัวอย่างเยอะมากเลยนะครับ นักเรียนอย่างเช่น อย่างตัวพัดลมนะครับ อันนี้ก็คือแรงมาจากก็คือมาจากไฟฟ้าทำให้มอเตอร์หมุนนะครับ เมื่อมอเตอร์หมุนนะครับทำให้ตัวเพลาที่เป็นตัวแกนกลางข้างในเนี่ยครับหมุน เมื่อตัวเพลาหมุนก็จะมีสลักอยู่ตรงนี้ เมื่อตัวเพลาหมุนสลักมันก็จะหมุนตามไปด้วยใช่ไหมครับ เสร็จแล้วมันก็จะไปเกี่ยวตัวใบพัดหมุนทำให้พัดลมสามารถพัดได้นะครับ เกิดอากาศที่เคลื่อนที่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นหลักการทำงานเหมือนกันเลยครับ ไฟฟ้าทำให้มอเตอร์หมุน มอเตอร์ทำให้เพลาหมุนหรือว่าแกนหมุน เสร็จแล้วตัวแกนไปทำการให้หมุนล้อหรือว่าใบพัดทำให้พัดลมหมุนนั่นเองนะครับ อันนี้คือหลักการง่ายๆนะครับจำให้ได้นะครับ อย่างแรกก็คือเราออกแรงหมุนล้อทำให้เพลาหมุน สามารถเอาไปประดิษฐ์สิ่งของเครื่องใช้ได้อีกเยอะมากเลย อย่างที่สองก็คือเราออกแรงหมุนเพลาทำให้ล้อหมุนนะครับ อันนี้ก็คือเอามาทำเป็นพวกนวัตกรรมยานยนต์เยอะมากเลยนะครับอ่ะสไลด์นี้นะครับครูจะให้นักเรียนดูตัวอย่างนะครับครูได้ยกตัวอย่างเทคโนโลยีที่เกิดจากการประยุกต์ใช้ของการใช้หลักการล้อและเพลานะครับอ่ะเรามาดูนะครับ อย่างเช่นรูปนี้นะครับเป็นรูปของกังหันลมนะครับ นักเรียนลองดูสิครับว่าส่วนไหนที่เป็นกลไกล้อและเพลาและกังหันลมตัวนี้นะครับ เป็นแบบเพลาหมุนแล้วล้อหมุน หรือว่าล้อหมุนแล้วเพลาหมุนนะครับ นักเรียนลองคิดตามนะครับ ในตัวกังหันลมตัวนี้นะครับ เป็นกังหันที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับอ่ะเรามาดูนะครับ ตัวการผลิตกระแสไฟฟ้า เพราะฉะนั้นแรงที่ทำให้ใบพัดหมุน นั่นก็คือแรงลมนะครับ เมื่อมีลม ลมทำให้ใบพัดหมุน ใบพัดทำให้ตัวแกนข้างในหมุน มอเตอร์หมุน ไดนาโมหมุน ทำให้เกิดการผลิตกระแสไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเฉลยนะครับ ตัวนี้ก็คือใช้หลักการล้อหมุนก่อน แล้วค่อยไปหมุนเพลานะครับ ก็คือใบพัดนะครับ ก็คือล้อหมุนนะครับ เสร็จแล้วไปหมุนแกนกลางก็คือหมุนเพลานั่นเองนะครับอ่ะตัวอย่างถัดไป ตัวอย่างนี้ก็คือประเทศไทยเราเพิ่งสร้างรถไฟสายสีทองในประเทศไทยมานะครับ ตัวนี้ยกตัวอย่างง่ายๆ นักเรียนลองสังเกตดูตัวนี้นะครับ เห็นไหมรถไฟฟ้ามันมีล้อ แล้วมันก็มีรางด้วยนะครับ อันนี้ใช้หลักการล้อและเพลาเช่นกันนะครับ ในการเคลื่อนที่ของรถไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ตัวแกนกลางข้างในนะครับ ก็จะทำหน้าที่ ทำให้มันเคลื่อนที่ตามรางได้นะครับ หลักการของมันก็คืออันนี้เพลาหมุน แล้วทำให้ล้อหมุนเกิดการเคลื่อนที่นะครับ เพลาอยู่ด้านใน นะอ่ะอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนี้ก็คือรถยนต์ที่เป็นระบบรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้านะครับ ตัวด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบมอเตอร์หรือว่าระบบไฟฟ้านะครับ เมื่อไฟฟ้าเข้ามา ทำให้มอเตอร์หมุน มอเตอร์ทำให้ตัวเพลาหมุน นะครับ เพลาเพลาส่งผ่าน พอเพลาหมุนทำให้ล้อหมุนนะครับ อันนี้ก็คือเกิดการเคลื่อนที่ของรถยนต์ได้ นะครับ นักเรียนต้องแยกให้ออกว่าล้อหมุนก่อนหรือว่าเพลาหมุนก่อน นะครับ อ่ะ ต่อไป อันนี้เป็นรถยนต์แห่งอนาคตนะครับ ในต่างประเทศก็มีการผลิตและก็ทดลองใช้อยู่นะครับ ยังไม่ได้มีการนำมาใช้จริงนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นักเรียนบอกครูได้ไหมครับว่า รถยนต์ไฟฟ้าบินได้ตัวเนี้ย ใช้หลักการล้อและเพลาเหมือนกันนะครับ อาจจะมีไม่ใช่ว่ามีแค่หลักการล้อและเพลาทำให้รถยนต์บินได้นะครับ ก็จะมีระบบกลไกต่างๆอีกเยอะมากเลย แต่ในที่นี้เราพูดถึงแค่กลไกล้อและเพลานะครับ อ่าเรามาดู นักเรียนบอกครูหน่อยครับว่า ส่วนไหนที่มีกลไกล้อและเพลาอยู่ และเป็นล้อหมุนแล้วเพลาหมุน หรือว่าเพลาหมุนแล้วล้อหมุนนะครับ อ่ะเรามาดูนะครับ ในนี้นะครับก็จะเป็นตัว รถยนต์ที่สามารถบินได้นะครับ การที่จะทำให้รถยนต์มันยกขึ้นได้นะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีพลังงานไฟฟ้าเข้ามาทำให้ตัวมอเตอร์ข้างในตัวนี้หมุน ของตัวปีกใบพัดเนี่ยครับ พอมอเตอร์หมุน เสร็จแล้วก็จะทำให้ตัว เพลาหมุน เพลาหมุนเสร็จแล้วค่อยมาเป็นใบพัดหมุน ใช่ไหมครับ แสดงว่าอันนี้ก็คือใช้หลักการ เพลาหมุนล้อนั่นเองนะครับ พอมีพลังงานไฟฟ้าเข้ามามอเตอร์หมุนหมุนเพลาเพลาหมุนแล้วก็ใบพัดหมุนหลักการเดียวกับใบพัดพัดลมครับ เสร็จแล้วก็จะมีการหมุนหรือว่าแรงที่เร็วนะครับ ถึงจะสามารถยกตัวรถยนต์ให้ลอยได้ นะครับ อ่ะกิจกรรมของวันนี้นะครับ กิจกรรมหนึ่งกิจกรรมง่ายๆที่ครูจะให้นักเรียนทำนะครับ ให้นักเรียนลองหาตัวอย่างเทคโนโลยีที่เกิดจากการประยุกต์ใช้หลักการล้อและเพลา นะครับอ่าเสร็จแล้วนักเรียน search หารูปมานะครับ อาจจะเป็นสิ่งของแห่งอนาคตก็ได้ คิดว่าจะเกิดแบบนี้แบบนี้นักเรียนลอง search หรือว่าค้นคว้าหา เสร็จแล้วนักเรียนบอกชื่อสิ่งนั้นครับ แล้วก็ชี้ให้ครูเห็นหน่อยครับว่าหลักการล้อและเพลาอยู่ในส่วนประกอบใดของนวัตกรรมที่นักเรียนหามานะครับ อย่างเช่น ครูหาตัวที่เป็นรูปรถมาอ่ะสมมติครูหาตัวนี้มา เสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็เขียนนะครับ อาจจะแก้ไขในตัวรูปภาพก็ได้นะครับ เพิ่มข้อความลงไปนะครับอ่ะสมมุติอันนี้ครูครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างอ่ะสมมุติครูจะเพิ่มข้อความลงไปนะครับ แล้วก็เพิ่มว่าอันนี้เป็นชื่อนะครับก็คือรถยนต์ไฟฟ้า บินได้ แบบนี้ครับ เราก็สามารถที่จะปรับแต่งนะครับ หรือว่าปรับขนาดอักษรให้มันชัดเจนได้นะครับรถยนต์ไฟฟ้าบินได้อ่ะสมมติแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนบอกครูหน่อยครับว่าส่วนไหนคือหลักการล้อและเพลาอาจจะใช้เขียนหลักการเขียนก็ได้นะครับอ่ะอย่างเช่นตรงนี้นักเรียนก็เขียนลูกศรโยงมานะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็บอกว่าอันนี้ก็คือหลักการล้อและเพลานะครับ อันนี้ก็คือเป็นเพลาหมุนก่อน ค่อยมาเป็นล้อหมุนตาม แค่นั้นเองนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็เขียนชื่อแล้วก็อัพส่งในอัลบั้มไลน์เดี๋ยวครูจะสร้างในอัลบั้มสร้างอัลบั้มไว้ในไลน์กลุ่มห้องเรา เสร็จแล้วนักเรียนก็อัพส่งอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองด้วยนะครับ มีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ยนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ บทที่ ห้า ในเรื่องของกลไกมีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ